ว
ต้นไม้หลังบ้านเน่า เนี่ยปืนโผล่อยู่นะ เราเจาะไปฝั่งนั้นไม่ได้เพราะมันมี
ปืนดีๆมา
โอ้ไม่ใกล้ความจริงเลยว่ะฟุก ไอ้เหี้ยไม่โดนสักนัดกะเยอะเกินไปหรือเปล่าวะไม่เคยยิงระยะนี้เลย
ยิงไม่ตายเลยวะ
มอบวะ
เอายิงบอทมาไอ้สัตว์
ต้องลงมาช่วยเพื่อน
ไปฟุกไปไปเลยฟุกไปเลย
มือโผล่มือโผล่มือโผล่
อะไรอยู่ในป่าเหรอ
อยู่ต้นไม้กลางกลางป่าป่าหลังพี่ดี
อะไรมันไม่โผล่แล้วอ่ะ
มันยุบยุบยับยับอยู่
มันโดนไม่ยิงมันไม่โผล่แล้ว
มันนอนมั้ง
เอ็ดบิวแม่ง
โดนตายตายตายทำไมตาย ลบยี่สิบ
ไม่ตายพี่ในป่า
เออในป่ากลาง
บีบเลยบีบเลยหมดแล้ว
โอเค
หมดจะมา
เวียนยิงว่ะ
เวียนหมดแล้วไหมเหรอช่วงไหน
ไ
ไฟแลบๆอ่ะมันยิงใครอ่ะ
มอนนี่แหละ ผู้ตายเลยแต่รอดอยู่แล้ว
เพื่อนมันเสียข้างในสองกระบอกสามกระบอก
แต่แต่ว่าเดี๋ยวพี่ผมยิงทนายตายกลางป่าตายใช่ไหมเดี๋ยวบอกผมตรงไหนผมเก็บให้
ต้นต้นกลางอ่ะนู่นอ่ะถัดไปกลางป่า
มันมีคนไปจุดที่หมูยิงสไนตาย
เกิดตรงไหนพี่ม่อน
โอ้ยนู่นนู่นนู่นพี่เล็กอยู่หินนาโกต้ามิก
วีเออยู่ดากต้า
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอตัวเปล่ากูเจอตัวเปล่า เอ็กซ์ ดี เว้ย
เฮ้ยมันจะมามันจะมาเก็บสไนแล้ว ตายสัตว์ เว้ย
ตายแล้วนี่
ตรงไหน
สวย
ที่ป่าเลย
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วต้นไม้
กูยิงให้อยู่มันยิงกูมันยิงกู
ต้นไม้ต้นไม้ก่อนสไนพี่อ่ะที่พี่ยิงตายอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อยดี
กูยิงไปแล้วนะ
เฮ้ยมันมาเก็บแล้วว่ะ มันมาเก็บแล้วมันมาเก็บแล้ว
วีเอสมันมันมันซับอยู่หินดากต้า
เฮ้ย ตรงศพพี่อ่ะมันมันมาเก็บแล้วว่ะ หยาบแล้วมึงได้สไนมาเนี่ย
ต้นไหนวะผมหาไม่เจอจริงๆเนี่ย
วิ่งซ้าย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 ไปวิ่งมาซ้าย ก่อนต้นไม้พุ่มอ่ะ
ไม่มีคนโดนมัน
ซ้าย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 มาตรงมาตรงมาตรงมา ถัดต้นไม้พุ่มมาต้นหนึ่งอ่ะที่มันมีใบอ่ะเออ มันมีคนนอนอยู่มั้ง เห็นไหมเห็นไหมวิ่งมาวิ่งมา
โดนชาร์จเราวีมันโดนชาร์จ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไป
เฮ้ยอะไรโอ้โห เจมยิงไปหกสิบนัดไม่ตาย
มาตายแล้วนี่
ตายห่าเลยพี่ยืนถือ AW ระเหยอยู่เนี่ย
เอ้า
ผมหันมาเลย
อะไรอ่ะ
AW โผล่ AW โผล่ยิงหน่อยต้นไม้อ่ะ
ตาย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 มัน วิ่งมันนอน
ตายไหมตายไหม
ดิดออกแล้วดิด
สัตว์เจอตัวเปล่า เอส ดี อย่างฮายอ่ะ
เอ ดับเบิลยู กู
วีเอส
เฮ้ยยิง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 
ตายตายตาย
สวยพี่สวย
อ้าวมันตายแล้วมันมีคนมาตีมัน
ไปห้านัดหกนัดแล้วพี่
โดนชาร์จ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนชาร์จโดยตัวนั้นยิงอ่ะ
ของฟรีเด้
ของพี่ดิมิกพี่ยิงตายตั้งแต่แรกเลย